สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คือเราเพิ่งสอบยกแรกเสร็จไปนะคะ ก็เลยแบบพักผ่อนยาวๆ ไม่ค่อยได้มานั่งถ่ายคลิปแบบนี้ เพื่อนๆถามในหัวข้อเดียวกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าโอเค เนี่ยแหละเราจะต้องทำคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เข้าใจ เฮ้ยเราไม่ได้โทษทุกคนนะ เราเข้าใจว่าบางทีเราอาจจะยังอธิบายไม่ละเอียดเพื่อเลยไม่เห็นภาพมากพอนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆดูวิดีโอของเราเราไม่เข้าใจอะค่ะ เข้ามาถามได้ในเพจ Facebook นะ เพจ Facebook ของเราเนี่ยเป็นเพจที่เปิดสาธารณะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตามหรืออยากจะไปส่องดูอะไร หรืออยากจะมาพูดคุยนะคะ และเพื่อนทักมาทางเพจก็คือเราตอบนะคะมีข่าวดีนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือเราผ่าน Probezeit แล้ว ก็นะคะหลังจากน้ำตาหลังจากร้องไห้หลังจากตรากตรำหลังจากแบบว่าการต่อสู้ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ เราก็ทำสำเร็จแล้ว เย่ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจคอยมาเม้นหรือว่าคอยติดตามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหลังหรือว่ามาคุยกับเราก็ตามนะคะ ขอบคุณแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องไปอ่านในส่วนของตัวเองด้วยอย่าเชื่อเราทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ตรงกันนะเราก็บอกตามประสบการณ์ของเรานะคะ แล้วก็เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถึงเพื่อนๆจะดูคลิปของเราแล้วยังไม่เข้าใจอะค่ะ ก็สามารถมาถามในเพจ Facebook ต่อได้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนมาถามอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เขินๆเนาะไม่อยากรบกวนอะไรอย่างงี้นะคะ ถามได้เลยคือเราเป็นคนตอบโดยเฉพาะตอนที่เราว่างอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ว่างเราก็จะไม่ตอบเนาะเพื่อนๆก็ถ้ามีคำถามอะไรมาถามได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าดูวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ก็มาถามต่อได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยถามได้เลยนะคะ ในการอยู่ที่เยอรมันนะการถามเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆแต่เอาจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนนะกล้าถามเป็นชีวิตประจำวันไปเลยด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแบบว่าที่เนี่ยค่ะ เราบอกเลยเราผ่านแบบประสบการณ์จริงมาแล้วอะเราก็เคยเป็นคนนั้นที่แบบกล้าๆกลัวๆแบบว่าเอ้ย จะถามดีไหมนะแบบเดี๋ยวเกรงใจอะเขาไม่ว่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวรบกวนแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันแย่มาก ก็เลยอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าถามดีกว่าค่ะ ให้เราเข้าใจถูกและเราทำงานออกมาถูก เป็นผลประโยชน์ของเราที่เราเข้าใจถูกอะมันดีกว่าเรามัวแต่แบบ เกรงใจอะไม่กล้ารบกวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ผ่านไปแล้วเราก็เด๋อเลยแล้วก็เอ้า หมดกัน จบกันแบบบางทีอาจจะพลาดโอกาสดีๆ หรือว่าอาจจะทำให้เราแบบไม่ได้เข้าใจจริงๆนะคะเขาอาจจะมองเราว่าแบบเฮ้ยสรุปรู้เรื่องปะเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนมาถามคำถามเราโดยที่เพื่อนๆไม่เข้าใจ ไม่ต้องกลัวถามได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องที่เราเคยพูดไปแล้วแต่เราเนี่ยเราก็กลับไปดูคลิปตัวเองนะ เรารู้สึกว่าโอเคเรายังพูดไม่ละเอียดเนาะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยฟังแล้วก็จะยังแบบมันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแบบเน้นๆเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆเลยนะคะ จิตอาสาเนี่ยที่ทุกคนรู้จักอะค่ะ จริงๆมันมีหลายแบบมากเลยนะ แต่ว่าที่เด่นที่ดังที่สุดก็จะมีอยู่ 2 อย่างใช่ไหมคะ ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันนะคะ FSJ หรือ FSJ ในภาษาอังกฤษเนี่ย ซึ่งย่อมาจากคำว่า Freiwillige Soziale Jahr ส่วนใหญ่เด็กนักเรียนนะคะ ที่เขาเพิ่งจบแบบเหมือนเพิ่งออกมาจากม.6 อย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาประสบการณ์หรือว่าพักก่อนพักจากการเรียนก่อนเงี้ยไปลองนู่นลองนี่ก่อนโดยที่แบบว่าเขาก็ยังมีเงินคอยมีเงินสนับสนุนอยู่นะคะ ทุกคนก็เลยจะมาทำสิ่งนี้เนาะอีกอย่างนะคะก็จะเรียกว่า BFD นะคะ Bundesfreiwilligendienst ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยต่างกันยังไง เราเคยทำคลิปเคยบอกไปแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ก็คือใต้คลิปเนี่ยเราก็มีแบบข้อมูลเขียนเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะว่ามันต่างอะไรอีกบ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านตรงนั้นนะเนาะเราก็มาพูดให้ฟังตรงนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ FSJ กับ BFD เนี่ยเขาอยู่คนละสังกัดกันนะคะ คือเจ้าของนะคะเจ้าของแบบผู้ดูแลเนาะองค์กรที่ดูแลเนี่ยเขาคนละสังกัดกัน ข้อที่ 2 ก็คือ FSJ เนี่ยเราจะทำได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวรวดเดียวจบนะคะ ก็คือมันจะมีกำหนดเวลาอยู่ว่าทำได้ไม่เกินนานเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะ 18 เดือนก็คือ 1 ปี 1 ปีครึ่ง เหมือนกับ BFD เลย BFD ก็ทำได้ 1 ปีครึ่ง แต่ว่าตอนที่เราไปที่ Ausländerbehörde อะค่ะ เขาบอกว่าเราทำได้ 2 ปี เราก็เลยแบบอ้าวเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็คืออาจจะต้องไปถามแบบ Ausländerbehörde ของแต่ละเมืองนะคะ เราอะทำได้กี่ปีนะคะ FSJ เนี่ยพอทำถึง limit ปั๊บเราจะไม่สามารถกลับมาทำได้อีกก็คือเราทำได้ครั้งเดียวในชีวิตอะค่ะ BFD เนี่ยเราทำถึง limit ปุ๊บเราเว้นระยะ 5 ปีแล้วเราก็กลับมาทำได้อีก ข้อที่ 3 ก็คืออย่างที่เราเคยพูดไปแล้วก็คือ FSJ เนี่ยกำหนดอายุทำได้ถึง 27 ปีนะคะ แต่ว่าตัว BFD เนี่ยไม่จำกัดอายุนะคะ ก็คือมากกว่า 27 ปีเนี่ยก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเด็กกว่า 27 ปีทำได้ไหมก็ทำได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าต้องทำเฉพาะคนที่อายุมากกว่า 27 ปีแล้วขึ้นไป 16 คุณก็มาทำได้ถ้าสมมติว่าพ่อแม่เขาอนุญาตอะค่ะ มันจะมีแบบเป็นผู้เยาว์อะเนาะพ่อแม่ก็ต้องเซ็นอนุญาตให้มาทำอย่างเงี้ยค่ะค่ะและอันนั้นแหละค่ะก็คือข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนถามมาเยอะมากๆคือสมัครยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำด้วยกันเลยค่ะวันนี้เหมือนตอนที่เราทำคลิปสมัคร Ausbildung อะเนาะใครที่ต้องการดูว่าเราเขียนอีเมลยังไงนะคะ ก็ไปดูในคลิปเก่าได้เนาะทุกคนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีถูกไหมให้เริ่มต้นที่อยู่ของตัวเองนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตก็จะขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหมมันก็จะมี FSJ แล้วก็ BFD ด้วยนะคะเราไปหาตามสังกัดเอาก็ได้นะคะ คือ agent อะไรอย่างเงี้ยคือในภาษาเยอรมันนะคะเขาใช้คำว่า Träger แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันแปลว่าเอเจน ซี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าเป็น agent นะคะ agent ในที่เนี้ยเราไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องจ่ายตังค์เขาและให้เขาไปทำธุระให้นะคะ เหมือนตอนเราหาแบบ agent ทำวีซ่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหมือนกันนะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเวลาเราพูดคำว่า agent ของ BFD นะคะ มันหมายความว่าสังกัดค่ะ สถานที่นะคะที่พวกแบบที่เราไปทำจิตอาสาอย่างเช่น โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยม หรือห้องสมุดหรือฟาร์ม อันนี้นะคะก็เป็นหน้าเว็บนะคะของ e o s k d นะคะที่โชว์นะคะว่ามีตำแหน่งที่ไหนบ้างนะคะ อันนี้เราแบบหาแบบสุ่มๆนะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น BFD นะคะที่เบอร์ลินกับบรันเดนบวร์กนะคะเขาก็มีแผนที่มาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีให้เราสามารถฟิลเตอร์ด้วยนะได้ด้วยนะคะว่าเราอยากจะได้แบบแถวๆไหนในทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็คือเราสามารถใส่เลขไปรษณีย์ค่ะ เหมือนหาที่ใกล้ๆบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็เหมือนเลือกว่าเอาไกลแค่ไหนแบบกี่กิโลอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะเลือกตรงนี้ก็ได้ถ้าเราไม่มาอ่ะดูแลพยาบาล ผู้ดูแลบ้านนะคะ เกี่ยวกับทำงานบ้าน ขับรถทำสวนก็มีนะ แล้วก็ให้เลือกเวลานะคะว่าเราจะไปทำแบบเมื่อไหร่ ก็หาก่อนสักแบบว่า 4 5 6 เดือนอย่างเงี้ยก็จะดีมากนะTeilzeit เนี่ยก็คือพาร์ทไทม์นะคะ ซึ่งเราขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ คนที่จะทำอาสาเนี่ยแล้วอยากทำพาร์ทไทม์เนี่ยคุณจะต้องมีเหมือนความ stable ในชีวิตอะอย่างเช่น สมมติคุณแต่งงานที่นี่นะคะ แล้วก็เหมือนสามีก็เลี้ยงดูได้อะค่ะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินหนุน ไม่อย่างนั้นนะคะ คุณจะไม่สามารถทำพาร์ทไทม์ได้ค่ะ เพราะว่า Ausländerbehörde เนี่ยเขาก็จะเหมือนสรุปเอานะคะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้เนี่ยด้วยเงินเท่านี้ต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเต็มเวลา ซึ่งเต็มเวลาก็ 39 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องสัญญากันต่อไป อันนี้ก็จะแบบเหมือนประมาณว่าที่ไหนนะคะ นี่เลย พอเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีนะคะ นี่คือชื่อสถานที่นะคะ ชื่ออันนี้คือชื่อสถานที่นะคะ Montessori Kinderhaus Sommerstraße นะคะ แล้วก็อันนี้คือที่อยู่นะคะ อยู่ในเบอร์ลิน แล้วก็นี่ Ansprechperson ก็คือคนที่เขาดูแลเรื่องนี้นะคะ คุณก็ควรจะโทรหาคนนี้หรืออีเมลหาคนคนนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีชื่อให้นะคะฟาวฟาว <laughs> ไม่รู้อ่านถูกปะนะ อันนี้ก็มีอีเมลแล้วก็มีเบอร์โทรให้นะคะ แล้วเขาจะเขียนไว้ด้วยว่าหน้าที่อะไร เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมข้างล่างนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง ช่วยเหลืองานเกี่ยวกับเด็กตั้งแต่อายุ0ถึง6ขวบ เราก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆทำ list ไว้นะคะ ว่าของที่ไหนน่าสนใจ แล้วก็เราทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นเราชอบที่นี่นะคะ แล้วก็เหมือนก็เก็บไว้ทำแบบทำ list เก็บไว้อะค่ะ แล้วก็ถ้าเราส่งอีเมลไปแล้วก็เหมือนแบบเขียนกำกับว่าอันนี้เราส่งอีเมลไปแล้ว แล้วก็รอเขาตอบกลับอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่งงนะคะ พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีเพียบเลยนะคะ ถ้าเราเขียนอีเมลส่งไปที่ทาง EJGD นะคะ ก็เขาจะส่งไอ้พวกนี้มาให้เราแหละค่ะ แต่ว่าจะเป็น list ตารางอะไรเงี้ยมาให้นะคะ แต่เหมือนกันเลยค่ะ จะเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเรามาที่ e-map เนี่ยค่ะ เราก็ซูมที่เบอร์ลินนะคะ สมมติเราอยู่แบบอยู่แถวๆนี้ เราก็ซูมเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีบอกตรงนี้มีที่หนึ่งตรงนั้นมีอีกสองที่เห็นไหมคะ แล้วก็จิ้มมันก็จะขึ้นมาเลยว่าที่นี่ชื่อว่าอะไร เหมือนกันเลยค่ะ ข้อมูลเดียวกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดมันก็จะเด้งมาง่ายไหมคะ คือในแต่ละของสังกัดนะคะเขาก็จะมีหน้าเพจที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆหาเพจนี้ไม่เจอ ถ้าเพื่อนๆหาหน้าเว็บไซต์นี้ไม่เจอเพื่อนๆก็ไปตามที่ลิงก์เพื่อนๆก็ไปตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เขียนตามแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำกับ IJGD นะ มี Träger นะหลายที่มากเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะ เราหวังว่าเนี่ยพอเราอธิบายมาถึงตรงนี้เราหวังว่าทุกคนเนี่ยจะพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน คือให้เริ่มต้นจากที่ที่เราอยู่นะคะ บวกกับเราอยากจะไปทำที่ไหน เรา search ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยอ่ะพอสมมุติเรา search BFD Frankfurt เนี้ยมันก็จะขึ้นมาว่าในแฟรงก์เฟิร์ตมีอะไรบ้าง แล้วพอเรา search ตามสถานที่พวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้พบเจอกับ Träger ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็จะพอรู้ว่าโอเค อันนี้คือ Träger นะ ถ้าเพื่อนๆอยากหาเฉพาะเจาะจงกับ Träger นี้เราก็เข้าไปตามเว็บไซต์แบบนี้ที่เราโชว์ให้ดู อันนี้คือวิธีหานะคะ วิธีสมัครก็คือโทรไปก็ได้หรือว่าอีเมลไปก็ได้นะคะ อีเมลเขียนยังไงแล้วก็ส่งอะไรไปกับอีเมลบ้างเนี่ยไปดูได้ในคลิปเก่าเนาะเราแบบทำไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือเราให้เพื่อนๆดูอีเมลเลยนะคะว่าเราเขียนอีเมลแบบไหนนะคะ สรุปให้คร่าวๆก็คือเขียนแนะนำตัวละค่ะว่าเออสวัสดีนะฉันชื่อนี้ชื่อนี้ฉันอยากทำแบบนี้กับคุณทำไมเราเคยทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ค่ะไอ้ส่วนเนี้ยค่ะเขาก็เรียกว่า motivation letter นั่นแหละ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำเป็นPDF นะคะ แต่ว่าเราเขียนลงไปในอีเมลเลย ส่งพวกวุฒิการศึกษาหรืออะไรเงี้ยไปด้วยแนบไปด้วยนะคะ ถ้ามีผลภาษาก็แนบผลภาษาไปด้วยก็ได้นะคะ ถามว่าผลภาษาเนี่ยจำเป็นไหม ไม่ค่ะ ไม่เคยมีใครแบบส่งอีเมลกลับมาแล้วบอกว่าขอผลภาษาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ แต่ถ้าเกิดว่าตอนเราไปสัมภาษณ์และเขาคิดว่าโอเคภาษาเรายังอ่อน แล้วเขาเนี่ยอยากได้ผลภาษาของเราเนี่ยก็ต้องไปตกลงกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็แบบเหมือนไปสอบที่หลังก็ได้ แล้วก็เอามาให้เขาอะไร พอเราส่งอีเมลไปสมัครนะคะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะ สมมุติว่ามีที่หนึ่งนะคะ ติดต่อกลับมา เอาจริงๆมันก็คงมีหลายที่แหละที่ติดต่อกลับมานะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ขั้นตอนตรงนี้หลายๆคนงง เพราะว่าตอนแรกเราก็งงถึงกับแบบว่าทะเลาะกับ host เลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจขั้นตอน ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าเราจะทำ BFD ใช่ไหมคะ ตัว BFD เนี่ยขึ้นตรงกับที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ Bundesfreiwilligendienst ใช่ไหม เขาจะเรียกสมมติเราส่งอีเมลไป แล้วเขาก็ส่งอีเมลกลับมา แล้วบอกว่าเขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์หรือว่าไปดูงาน ไปดูงานเนี่ยสำคัญมากเลยนะ มันจะต้องมีเหมือนเป็นแบบเป็นข้อบังคับว่าเขาจะต้องให้โอกาสเราได้ไปดูงานก่อนนะคะ มันถึงกับมีแบบว่าชั่วโมงกำหนดมาเลยนะ ว่าจะต้องไปดูงานนานกี่ชั่วโมงถึงจะนับว่าอันเนี้ยโอเค คุณให้โอกาสคนคนนี้ได้มาดูงานแล้วนะว่างานมันเป็นแบบไหน การไปดูงานนะคะ อย่างน้อยๆมันก็จะประมาณ 1 วัน ก็คือ 1 วันมันไม่เต็มหรอกแต่ว่าเขาจะให้ก็คือเขาอาจจะให้เรากลับบ้านก่อน พอเราไปดูงานเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปคุยกับเขาว่าเรารู้สึกโอเคหรือไม่โอเคนะคะ ถ้าเรารู้สึกโอเคเนี่ยเขาก็จะให้เราเขียนใบสมัคร มันไม่ใช่สัญญานะคะ มันคือใบสมัครเสร็จนะคะ เขาก็จะส่งไปทางไปรษณีย์ค่ะ เขาไม่ได้สแกนไป นั่นคือสาเหตุที่มันทำให้สัญญาเนี่ยมาช้า เหลือเกิน เพราะว่าเขาส่งไปทางไปรษณีย์ค่ะ องค์กรเนี้ยค่ะ ที่เป็นเจ้าของในBFD ที่ดูแล BFD อะค่ะ ตอนนั้นของเราอ่ะอยู่ที่โคโลน ถ้าจำไม่ผิดนะ ของเราตอนนั้นอยู่ที่โคโลนนั่นซึ่งแปลว่าเขาอะจะต้องส่งอีใบสมัครตัวเนี้ยไปให้โคโลนและให้โคโลนแล้วให้พนักงานตรงนู้นนะคะเขาร่างสัญญาให้ แล้วก็ส่งสัญญาเนี้ยกลับมาที่เราอยากจะไปทำอะค่ะ เสร็จแล้วเขาถึงจะเรียกเราไปเซ็นสัญญา พอเราเซ็นสัญญาปุ๊บก็ต้องส่งตัวสัญญาเนี้ยที่เซ็นแล้วอะค่ะ มันจะมีช่องให้เซ็นประมาณ 4 ช่อง 1 เราเซ็น 1 ช่อง ที่ที่เราจะทำงานด้วยเซ็นอีก 1 ช่อง ที่สำนักงานใหญ่เซ็นอีก 1 ช่อง รับรองอย่างเงี้ยอีก 1 ช่องนั่นแหละค่ะนานเหลือเกินนานแบบนานมาก แล้วไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะนานขนาดไหน ก็ถ้า host ของใครก็ตามนะคะ ถามว่าทำไมมันนานจังเลยทำไมถึงไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ อธิบายเขาไปแบบนี้เลยค่ะว่ามันจะต้องส่งไปให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นทอดๆไปนะคะ มันถึงนาน แล้วหลังจากสัญญาณกลับมาถึงเรานะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์ค่ะในการทำสัญญา เราเนี่ยก็จะต้องไปทำเรื่องต่อในการขอวีซ่านะคะ Resident Permit ในการทำจิตอาสานะคะ ใน Resident Permit ตัวนี้ค่ะมันก็จะระบุไว้เลยว่าเราทำที่ไหนทำกี่ชั่วโมง ได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยระบุแบบชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเราไม่สามารถไปทำงานกับที่อื่นได้นะคะนั่นก็คือขั้นตอนในการทำสัญญานะคะ เสร็จทุกอย่างเราได้วีซ่าปุ๊บเราก็แค่รอเริ่มงานแค่นั้นเอง คราวนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำว่า Probezeit นะคะ ซึ่งในสัญญาการทำงานปกติเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาทดลองงาน การทำจิตอาสาเนี่ยมันก็มี แต่มันไม่ได้มีแบบว่าเอาไว้ทำให้ทุกคนใจตุ้มๆต่อมๆเล่นๆหรอกนะ แต่ว่ามันมีเอาไว้เพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายค่ะ ของการทำจิตอาสาค่ะ มันจะสั้นกว่า Probezeit หรือเวลาทดลองงานนะคะ ของการทำงานจริงๆ ตอนนั้นของเราอ่ะมันประมาณ 2 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดทุกคนก็อ่านนะคะ มันจะอยู่ในสัญญาว่า Probezeit ของเราเนี่ยจะยาวนานกี่เดือน มันก็จะระบุไว้ด้วยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลาออก เราต้องบอกก่อนกี่อาทิตย์ ตอนนั้นนะของเรามันต้องบอกก่อน 2 อาทิตย์นะคะ ซึ่งในช่วง Probezeit เนี่ยประโยชน์ของเพื่อนๆก็คือยกเลิกสัญญาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็คือแบบเหมือนยกเลิกโดยไม่ต้องแบบมีพิธีรีตรองอะไรอะค่ะเราก็แบบขอยกเลิกเขาได้เลย ซึ่งเขาก็ขอยกเลิกเราได้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายค่ะ ทุกคนทำตัวดีๆนะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ยกเลิกหรอกค่ะ เพราะว่าจิตอาสาเนี่ยถือว่าเป็นแรงงานเงินเดือนต่ำก็คือเขาได้เรามาช่วยแบบหลายอย่างโดยที่เขาแบบว่าให้แค่เงินแบบช่วยเหลือในค่ากินค่าอยู่เราแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ไล่เราออกหรอกเขาจะไม่ยกเลิกสัญญาเราเหตุผลนะคะ ที่จะทำให้เขายกเลิกสัญญาของเราก็คือพวกแบบขโมยของเสพยาเสพติดพูดจาไม่ดีอะค่ะแบบพูดจาแบบแรงๆไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นก็จะทำให้เขายกเลิกสัญญาเรานะคะ แต่ถ้าทุกคนแบบว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาต้องการให้เราช่วยอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราไปทำในช่วง Probezeit เนี่ยสมมุติว่าเราไปทำที่แล้วเราแบบไม่ happy อะเราก็ขอเขายกเลิกสัญญาได้เลยนะคะ อย่าปล่อยนะ สมมติว่าเรา เซ็นสัญญาไป2ที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราต้องเลือกที่หนึ่งใช่ไหมคนต้องระวังนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบว่าลายลักษณ์อักษรน่ะคือเขาแบบสามารถมีสิทธิ์ฟ้องร้องเราได้เพราะว่าเราแบบมีลายเซ็นของเรา get มามันมีสัญญา get ปะ ก็คือมันไม่มีปัญหานะคะในการยกเลิกก็แค่ไปบอกเขาว่าเราขอยกเลิกแค่นั้นเองแต่ว่าแบบอย่าปล่อยแบบผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปยกเลิกให้เรียบร้อยดีกว่าหลังจาก Probezeit ก็ตามที่ในสัญญาเขียนไว้ว่าจะต้องแบบก่อนจะลาออกจะต้องบอกก่อน1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยทำตามสัญญานั้นจบก็มีอีกเรื่องนึงนะคะเป็นแบบเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะไม่จำเป็นตอนนี้แต่อาจจะจำเป็นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะต้องแบบว่าเช่าที่อยู่ก็คือเกี่ยวกับใบเสร็จรับเงินเดือนนะคะเวลาเรารับเงินนะคะมันก็จะมีใบเสร็จรับเงินเดือนใช่ไหมในภาษาเยอรมันมันเรียกว่า Lohnabrechnung นะคะหรือ Gehaltsabrechnung มันก็จะเขียนไว้เลยว่าเราโดนหักภาษีเท่าไหร่เราจ่ายค่าประกันเท่าไหร่ค่าเบี้ยเลี้ยงดูเขาให้เราเท่าไหร่ค่าช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่เขาให้เราอะไรบ้างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะคะก็คือก็อย่าลืมถามนะคะว่าเขาเนี่ยมีนโยบายในการให้อีเนี่ยเรายังไงคือบางที่ก็จะเป็นแบบออนไลน์แล้วต้องไปปริ้นเอาเองหรือว่าบางที่เขาก็จะส่งจดหมายมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บไว้นะสิ่งที่สำคัญที่อยู่บน Lohnabrechnung ที่อยู่บนตัวใบเสร็จคืออะไรรู้ไหมคะคือพวกเลขประกันชีวิตเลขแบบภาษีของเรามันจะอยู่บนใบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะนั่นคือสาเหตุที่เราบอกเพื่อนๆนะคะว่าไปเอามานะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมุติว่าเราไปต่อ Ausbildung หรืออะไรเงี้ยไอ้เลขพวกเนี้ยในการแบบว่ากรอกเอกสารนะคะมันจะอยู่บนใบนี้แหละบนใบนี้หาง่ายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปขอเอามาเก็บไว้นะคะก็เป็นข้อมูลสำคัญเนาะเรื่องภาษีนะคะการทำจิตอาสาเนี่ยเราได้เงินเดือนไม่ถึง450ยูโรนะคะก็คือแบบเป็นเงินช่วยเหลือนะคะไม่ถือว่าเป็นเงินเดือนแล้วก็เราไม่ต้องเสียภาษีเราไม่ต้องจ่ายภาษีนั่นแหละค่ะหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆดูแล้วยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถมาถามเราแบบส่วนตัวได้ในเพจ Facebook นะคะไม่ต้องเขินมาถามเลยนะคะไม่เป็นไรถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมเม้นให้กำลังใจเราด้วยนะเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็ไว้มาเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องไปดูจ้า บ๊ายบาย